บรรยากาศบริเวณส่วนจัดแสดงแอฟริกาภายในสวนสัตว์เชียงใหม่คึกคักมากนะครับเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวตั้งใจมาเยี่ยมชมฮิปโปแคระสามตัวโดยเฉพาะเจ้าแก่นคูณเป็นฮิปโปแคระเพศเมียที่สวนสัตว์เชียงใหม่รับมอบมาจากสวนสัตว์ขอนแก่นเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับแก่นคูณเนี่ยเป็นพี่สาวของน้องด้วงมะพร้าวฮิปโปแคระดาวเด่นของสวนสัตว์ขอนแก่นแล้วก็เป็นอาสาวของหมูเด้งดาวเด่นเซเลบของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ชลบุรีครับ
รู้สึกสนุก
อืม
อยากมาเที่ยวค่ะ
อืม
อยากมาเจอน้องขนุน
อืมเพราะอะไรครับ
เห็นหมูเด้งในติ๊กต็อกแล้วอยากมาเจอ
อ๋อพอมาเจอตัวจริงแล้วเป็นไงบ้าง
น่ารัก
<chuckles> แล้ววันนี้มีแผนว่าจะไปเดินดูโซนอื่นๆบ้างไหมอาทิเช่นอะไรบ้างครับ
เช่นแพนด้า
อืม
ส่วนฮิปโปแคระเพศผู้อีกสองตัวมีชื่อว่าซูโม่และขนุนนะครับทั้งสองตัวเนี่ยได้มาจากสวนสัตว์นครราชสีมาแล้วก็อยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับสงสัยจะต้องเขียนเป็นผังนะคุณผู้ชมเยอะไปหมดนะครับใครเป็นใครไม่รู้แล้วเนี่ยตัวไหนเป็นอาเป็นน้าเป็นพี่เป็นน้องคือตอนนี้นอกเหนือจากความนิยมกระแสฮิปโปแคระแล้วดูเหมือนว่านักท่องเที่ยวส่วนมากยังมีภาพจำคุณผู้ชมไปสวนสัตว์เชียงใหม่ก็แพนด้าใช่ไหมครับหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาก็ไม่มีแพนด้าเหลืออยู่แล้วครับ
เด็กๆก็คือแบบอยากดูมากปิดเทอมก็แบบอยากให้พามานี่มาจากพิษณุโลกด้วยค่ะ
อืม
ไม่ได้อยู่ที่เชียงใหม่ด้วยเนาะแต่ก็อยากมาดู
ครับคือแสดงว่าฮิปโปนี่คือเป็นแรงบันดาลใจที่พาลูกมาที่สวนสัตว์เลย
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็เหมือนกับสัตว์อื่นๆก็ดูเป็นเหมือนกับเป็น route เส้นทาง
ใช่เป็นในรู้เส้นทางแพนด้าก็อยากมาดูใช่ไหมคะอยากมาดูแพนด้าด้วย
อืมเป็นยังไงบ้างครับพอมาเห็นตัวจริงแล้วฮิปโป
ชอบไหมคะชอบไหมคะบอกพี่กัน
ชอบค่ะ
จากกระแสความนิยมของฮิปโปแคระก็ส่งผลให้สวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจากเดิมมากกว่า สอง เท่าไปแล้วนะครับเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็ส่วนจัดแสดงที่ได้รับความนิยมเป็นพิเศษก็หนีไม่พ้นส่วนจัดแสดงสัตว์แอฟริกาก็ฮิปโปอยู่ที่ส่วนจัดแสดงแห่งนี้นะครับ